มาแนะนำวิธีในการต่อเหล็กให้ตรงนะครับสำหรับใครที่ต่อเหล็กแล้วต่อไม่เคยตรงนะครับ วันนี้ครับผมจะมาแบ่งปันอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับถ้านำวิธีนี้ไปใช้งานนะครับเหล็กที่เราต่อเนี่ยโอกาสจะงอแทบจะไม่มีเลยนะครับหลังจากที่เราจับเหล็กชนแบบนี้แล้วนะครับให้เราทำการจัดหาเหลี่ยมเหลี่ยมได้เหลี่ยมหนึ่งนะครับให้มันตรงกันให้ได้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการแต้มล็อกให้เรียบร้อยนะครับเราจะแต้มล็อกแค่1มุมก่อนนะครับหลังจากที่เราแต้มล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการมาเล็งตรงปลายตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการขยับซ้ายขยับขวาเล็งตรงรอยต่อนะครับจุดอื่นเนี่ยงอนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเหล็กบางแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์งอได้ทุกที่นะครับเราต้องเล็งตรงรอยต่อให้ตรงให้ได้นะครับหลังจากที่เราเล็งตรงแล้วนะครับให้เรากลับมาแต้มอีกมุมหนึ่งคือมุมนี้นะครับถัดมานะครับให้เราทำการมาบิดเหล็กเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการเล็งซ้ายเล็งขวาเหมือนเดิมนะครับเน้นตรงรอยต่อนะครับเล็งรอยต่อให้ตรงนะครับหลังจากที่เราเล็งตรงแล้วนะครับให้เราทำการมาแต้มล็อก2มุมนี้นะครับมาดูเทคนิคในการเชื่อมเต็มกันบ้างนะครับวิธีในการเชื่อมเต็มนะครับให้เราทำการพลิกเหล็กเป็นแนวตั้งก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเชื่อมเหล็กในแนวตั้งให้เสร็จก่อนนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับอย่าเชื่อมด้านแนวกว้างหรือว่าแนวนอนก่อนนะครับถ้าหากเราเชื่อมแนวนอนก่อนเนี่ยยิ่งกรณีถ้าเป็นเหล็กบางนะครับเหล็กจะบิดง่ายมากนะฮะการเชื่อมเต็มแนวนอนนะครับถ้าหากเราจะเชื่อมหน้าไหนนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้เรามาแต้มล็อกตรงกลาง1จุดแบบนี้นะครับเพื่อกันเหล็กบิดงอเวลาเราเชื่อมเต็มอีกหน้าหนึ่งนะครับหลังจากที่เราเชื่อมเต็มเสร็จแล้วนะครับวิธีในการวางเหล็กนะครับให้เราทำการวางเป็นแนวตั้งแบบนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเหล็กของเราเนี่ยยังไม่หายร้อนนะครับถ้าเราวางเป็นแนวนอนเนี่ยมีโอกาสบิดงอได้นะครับใครที่กำลังฝึกต่อเหล็กช่างมือใหม่นะครับลองนำเทคนิคดีๆแบบนี้ไปใช้งานกันดูนะฮะ